ทองซะโอ้โห
ป้านกกระสา นี่ชื่อป้านกนี่อีกคลิปหนึ่งนะครับป้านกกระสา ป้านกกระสาเดี๋ยวลอง เปิดช่องให้ดูนิดนึงนะฮะเดี๋ยวขอโทษไปที่ช่องนิดนึง
ช่องอะไรคะ
ช่องครับ
<laughs>
ช่องครับ นะครับ ใครจะมาเช่าชุดนะครับก็ 083 นะครับ 0055 484 เรามีของเยอะมากมายครับชุดอินเดียก็มีชุด
ตัวนี้ของพ่อเหรอสัน
เอาไปคืนเอาไปให้พ่อเขาจะใช้ชุดเอกิโมโน เอกิโมโน
แล้วตัวนี้มันออก ใส่มันไม่แน่น
นี่เป็นชุดบราซิลนะครับชุดสเปนนะครับ
ตัวไม่ออกเอาไป เยอะๆเลยตัว ได้ว่า